สบายดีมูเพื่อนบสุคนมือนิ้ิพามาเฮ็ดสังขยะเข้ากรรมัมหอมหอมแซบ่แซบๆเลยเนื้อนุ่มๆอ่อนๆวิธีเฮ็ดกับบดายากเนาะมามา่าข้าวเหนียวมาล้างข้าวกนเนาะใส่ข้าวเหนียวอยู่สองถ้วยน้อยสองถ้วยน้ำหวานมาล้างออกหกออกเนาะลหลจากสามสี่น้ำ ประมาณนี้แล้วเนาะก็มาค้างหม้อขึ้นเพื่อว่าสิต้มข้าวกลัมอันนี้เป็นข้าวกลัมอบแห้งจะต้องได้ต้มซะก่อนเนาะต้มให้เม็ดมันแตกต้มประมาณสากนาทีให้ปลายเม็ดมันแตกประมาณนี้เนาะกบมอดไฟแล้วก็เอาไปทอกใส่กับข้าวมาเอาเลยคนปนกันแล้วก็มาไว้สามชั่วโมงหลังจากสามชั่วโมงแล้วก็มานึ่งเลยเนาะ ใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณ35สนาทีเพราะว่าบบไดเ้เฮหดหลายปานไหนเนาะมาเอ่าเครื่องมูนเนาะเครื่องมูนมันกะซีมีกะทิบักเพ้าปองนึงน้ำตาลเครื่องถ้วยน้ำหวานเกลือใบบวงมาเคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะกะซิมาใส่น้ำน้อยนึ่งเกลือปบ่วงเคี่ยวให้มันหอมเนาะประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แล้วก็เอากะทิลงไปเลยข้าวเหนียวห่อ,อกระสุกแล้วเนาะเอามาทอกใส่ถาดที่ว่าเฮาซีหนึ่งแล้วก็ทอกน้ำมูลข้าลงไปเลยคนให้เข้ากันผสมให้มันเข้ากันแล้วก็ซีมาแปลงหน้ามันให้มันเพียงเพื่อว่าเฮาซีเฮดหน้าสังขยาแล้วมาทอกใส่ไปหนึ่งอีกเท่านึงเนาะ สำหรับหน้า era, สังขยากระซิไซไข่ยู่หกหน่วยน้ำตาลเกลือน้อยหนึ่งแล้วก็มีใบเตยความหวานก็สามารถปรับได ouais. ้เลยเนาะค่อยใส่ประมาณสี่บ่วงสี่บ่วงตะกินเกลือายบ่วงใบเตยแล้วก็สิมาคั้นเลยก่อนเฮ็ดอาหารทุกเท่อต้องล้างมือให้สะอาดเนาะทิมาคั้นมาย่องให้น้ำใบเตยมันออกให้สังขยาเขามีกลิ่นหอมของใบเตย ล้กกระดับขาวของไข่เนาะแล้กกระชมมะกรองเอาส่วนเกิดมันออกมาข้างหม้อซึงให้มันฮอนเนาะกำมาเบิ้งข้าวเขามันแข็งดีแล้วเนาะเขากำมาทอกใส่เลย เป็นสันของสังขยาไข่เนาะแล้วก็นำไปนึ่งอีกทีหนึ่งใส่ไฟ,ไฟปั่นกลางซีนึ่งอยู่ประมาณ30นาทีสุกแล้วเนาะหอมหอมเลยแล้วก็มาตัดเน,นืนนนน้อนุ่มๆเนื้อนุ่มๆอ่อนๆเลยหอมหวานมันเนาะแซบ่บ มามาซีมน้ำกันเซบๆศหอมๆ